Unders, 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 unders.
สั่นเปิดเอแต่กูสเตทฝาดโทษทีแล้วคนละเรทมันคนละเกตว่าถึงมันดิดมาทั้งหมดมันยังเด็กๆปากกูฟังเสียงหีตดยังมีสเต็ปกว่าไปว่ามึงกลับไปเสพกันโดนกูเตะปากมึงบ่นว่าอยากรวยคุยเล่นเป็ดบาทไม่ได้หายกูแดกอย่าเสือกมาเอ็ดได้แกสันดานเฮียอย่าเอาเป็นแบบอย่างกูไม่ให้เลสเปคแต่กูมีแต่เย็ดเป็ดแต่กูฟ้องแม่มึงแน่ได้พอมึงแอบไปเย็ดเด็กแล้วกูตบมึงดังแป๊บไม่ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์กันที่มึงดิดกูมาไม่มีราคามันยังไม่เจ็บเจ็บเจ็บมึงใช้กี่อัดใบพ่อมึงไม่ตายเหมือนกับโลโลนเอาส้นตีนไปเชื่อมหน้าเหมือนกับโบโทสแล้วกูด่ามึงร้องไห้อยู่ในยูทูบมึงทำกากทำสั้นเบ้าหน้ามึงมันโดนโดนไอเด็กเหี้ยมากันเป็นฝูงมึงโดนกูเก็บเรียบมึงมาเบียวเป็นเสือมึงโดนกูเด็ดเขี้ยวแล้วมึงโดนตำรวจจับไปแอบดูเด็กเยี่ยวโทษเด็กเหี้ยระดับมันต่างกันมันห่างกันเจ็ดชาติโดนเป็นรามเดียวมึงคงจะเจ็บปวดมากแต่ทำไมไม่โดนด่าเดี๋ยวมึงจะโดนขวดฟาดหรือกูส่งมึงอย่างดีแต่เอาตำรวจไปตรวจบ้านแล้วจะวัดโอสคูลหรือว่าเลแบ็กมึงหิวความมึงหิวความหรือกูเปแรปกูฟัง พี ไนน์ ดี และก็ เอ ซับที่แดกบิ๊กแล้วมันเมาพวกกูเทแคปมึงไม่มีสิทธิ์จะเทียบกูมึงกลับไปนอนน้องตั้งแต่หัวจะหลดตีนให้มึงมองย้อนเปรียบกูมหาสมุทรแต่มึงน้ำคลองน้องมึงดิดกูไม่ได้ครึ่งไม่ต้องมองคอนกูเว้ยมึงโดนกูฆ่าตายแหลกเพลงมึงไม่ต้องทำมึงกลับไปเล่น วาย แปดแล้วกูเห็นมึงสายฟรีกูมีสกินควายแจกที่มึงโดนจานตีว่ารู้สึกงานมาแบบเป็นเด็กเหี้ยมึงมันดื้อรั้นจังมึงก็รู้ว่าละห่างว่าละต่างชั้นกันกูเขียนรามลงกระดาษแบบไม่เคยซ้ำกันเพราะในหัวสมองกูก็มีเป็นร้อยล้านคำไอ้มึงบอกจะดิดกูก็ดิดมาไม่ต้องให้เพื่อนรอเด้งเปรียบมึงเป็นโกเด้งไม่สั่นแต่กูเป็นวอร์เด้งมึงรอเพลงกูปล่อยแต่มึงรอโยกรอเด้งเห็นมึงลั่นมาหิวเต็งกูสั่นลงดินไปนอนเล่นที่มึงคิวกูไม่ตายเพราะว่ากูมีโทเทมมึงบอกตัวเองเป็นพิษบูให้มึงเป็นแค่โกเด้นลังกูฟังมึงขาดครึ่งซะยิ่งกว่าดาบโอเด้งแล้วถ้ามึงมึงอยากสนุกมึงอยากกระตุกมาโดนเส้นมึงอยากทะลึ่งมึงกลัวสตีนเจอสตีนเอ็นช้ามึงโดนกูเตะกระเด็นกระดอนยังบอกเป็นบอลเป็นบาสต่อยด้วยหมัดฮุกกูรวมไปชุดไปเต็มกราฟแล้วกูไล่ไปโคตรคูมึงยืนดูยืนอึ้งปากค้างพูดไม่เข้าหูระวังไอ้หนูจะปากช้ำแรปมึงยังไม่สุดกูว่ามึงหยุดดีกว่ามั้งจนมึงเข้ามาบู๊หรือทำให้รู้ว่าต่างชั้นเห็นมึงทำมาหลายปีกูฟังอีกทีมึงก็ยังกากอย่างนั้นกากอย่างนั้นและมึงแล้วจะไม่ได้ขึ้นมึงอย่าทะลึ่งมาแซะกูแรปมึงยังกระโปรงฟังกี่ประโยคก็แพ้กูคือบางมึงกากจากมึงคนระดับกันแรปกูแรปกูเฉลยยังมีบทแต่ตีมากบไปแทททูปากบอกจบแต่ทำเพลงมาดิดกูกูมั่วหรือมึงกลัวไอ้สัตว์มึงกลับไปคิดดูสงสัยยังมีบทมึงเลยกบฏมาดิดกูไอ้สัตว์
Unders, unders.
ขมีขแม่ไอ้ขโมยขเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้ขเมนหัวควยชนชาติปรีจันไรปูยาตายายกูบอกไว้อย่าไว้ใจ ไอ้ขเมนจันไรขมีขแม่ไอ้ขโมยขเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้ขเมนหัวควยใบยมมาวงจุดไทยเยอะจนไว้ลูกหลานไทยอย่าได้ไว้ใจไอ้พวกขเมนจันไร No shame จนชนะมึง no claim จนชนะมึง no shame only know how to claim. No claim Claim body มึง no claim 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 body you no brain come and really have no shame only want to be claim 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 everything. Hun many hun many claim everything. อิมานีมึงมันเมาอี He didn't know how to be still wanna be เทียเปรียลูกีบุญกระเปรียชอบก็เปียประเพณีอีมานีมานีมึงหยุดเทีย I don't wanna fuck your pussy. Ha ha many come here my puppy. I'm so sorry your country has no stories about Songkran history. No claim claim body มึง no claim claim body you no brain come and really have no shame only want to be claim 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 everything. Hun many hun many you claim everything.
Everyone knows what about Songkran. Please stop claim Badia Songkran. Thailand is traditional culture of Thailand. Why don't you feel shame? Claim beer. Why, why, why? Why still try to get this name of Thailand? Don't you know UNESCO คำเฮมเป็นประเทศมึงมีแต่คนโง่
Bro, don't you know UNESCO หุ่นมันแน่ why your country มีแต่คนโง่ทำไมประเทศมึงแต่คนโง่คำมันโนหกชาวโลนาแดนชิบหายขอเปลี่ยนชื่อกับยูเนสโกชนนำทำไมสังกรานสังคันสังคังโอหกเราโอหุ่นมานีอีโมอีเอหุ่นมาเนสงกรานของไทยยูเนสโกเขาประกาศของเงินสร้างสะพานไอ้คำแม่นายกาฝากส่งโคทานส่งขโมยมาเต็มตลาดไอ้พวกตัวประหลาด
Claim Badia, stop being scammers, your country's real beggar. Please beware of pickpocket. What the hell, what the fuck? Land full of beggars. Someone please call nine one one.
คามีคาแม่ไอ้ขโมยคาเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้คาเมนหัวควรฉันเตะปริจันไอ้ยาตายายกูบอกไว้อย่าไว้ใจไอ้คาเมนจันไรคามีคาแม่ไอ้ขโมยคาเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้คาเมนหัวควรตอนนั้นบุรุษไทยแค่เตือนไว้ลูกหลานไทยอย่าได้ไว้ใจไอ้พวกคาเมนจันไร When you shame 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 what the fuck
โลจนอันเดดจันรวบใครนึกบังนึกบังนึกสัตว์นึกไม้ What the fuck ขมีมันบอกมันมี story ฮ่าฮ่า I don't wanna fuck your pussy. Come on my puppy here it's your story. Come in me please try listening to you story of your father. Thailand is your father. Come in rape a motherfucker.
Thailand we are Thailand พวกคือคนไทย we are Thai Thailand พวกกูเป็นคนไทย พวกกูคือทอสรายที่ไม่ใช่คนจันไรจันไรจันไรคอมเมนต์มึงจันไรผู้ยาตายายเคยเตือนไว้อย่าไปไว้ว่าเขาไทยนี่มันจันไร